ไปทุ่งนาข้างบ้าน ไปดูปู ไปถ่าย นาทำกับข้าว แต่ว่าพามันดูส้มโอก่อน นี่อาบัมปลูกส้มโอ ดูส้มโอ แล้วก็มีสวนผัก ไปดูกัน ดูออกจะวุ่นวายนิดนึงนะ เดี๋ยวมาดูผักก่อนนะว่า มีผักอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็น กวางตุ้ง ผักกาดหอม ที่กำลังเล็กๆ ถ้าแค่นี้เรียกว่าผักบุ้งจีน แต่ถ้าแบบนี้ผักบุ้งจีน อันนี้ คะน้า มีต้นมะเขือเทศอยู่ทางโน้น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอ๋อ อันนี้ นะเขาน่าจะทำเป็นไดปั่นน้ำนะ น้ำบาดาลนะ เดา ยาวไปถึงนั่น เอาไว้ รดน้ำ
จีเขาจี
อะไรนะ
จีเขาจีจริงนะ
จีข้าวจี เอ้ย
ปั่นปั่นก่อนนะ
ปั่นก่อนนะ
ปั่นปั่นก่อน
ทำให้มันบานๆ แล้วก็ใส่อะไรต่อ
ใส่ไข่
แล้วก็ใส่ไข่เลยไม่ใส่เกลือ
ไม่ถ้าใส่น้ำปลาเอา
อ๋อ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวจะพาไปดู แพะเมื่อกี้ไปดูไปแล้วนาบัมพาไปดูแล้วแต่ว่าไม่ได้หยิบกล้องไปถ่ายด้วย เขากำลังให้ยอดกระถินมันอยู่ตอนนี้มันกำลังกินแบบ อร่อยอร่อย แล้วเราไปดูกัน ไปดูแพะ แพะ นี่คือแพะ ที่นี่เขาก็เลี้ยงแพะกันนะเนี่ย คอกแพะ อันนี้ใส่ไข่แล้ว ใส่น้ำปลา สูตรใส่น้ำปลาสูตรนี้ อากาศดีดีมองนี้นะ มันเป็นแบบเย็น
แม่น
เย็นแล้วมีความชุ่มชื้นอ่ะนะ มันไม่เหมือนแบบว่า
มันบ่แห้งมันบ่แห้ง
แม้นมันบ่แห้งเย็นแห้ง โอ้
กล้วยอันนั้นมันถอดจังไรทีนี้
ยายตัดหยัง
ตัดอันหญ้า
เอ้ย ตัดหญ้าบ่
น้ำ <laughs>
กล้วยกล้วยหยังนี่ยาย
แล้วก็กล้วยอีหยังเนี่ยแล้วเอามาจากบ้านพุ่นวะมาปลูกอ่ะ
บ่
อันนั้นกล้วยตานีไหนว่าซั่นน่ะ
อันไหนจ้ากล้วยตานี ว้า
อุ้มนั่นน่ะ
โอ้ยยังบ่ทันเป็นหมากเนาะยายเนาะ
โล มันเป็นไดบุว่าซั่นมันกำลังที่ถอก
จ้ะกุ้งบักไงนึงบ้าบ้าเมียเนี่ยแต่น้ำเมียเนี่ยแม่ก็
ที่ไปให้เรียกว่าที่ไปไม่ไปแล้ว
เสื้อน้ำสวน
มันบ่ลงให้
อืม
แข้งไปไกลวะ
อืม
เต่าจ้อมือเนี่ยแข้งมัน
หวาน อือหือ หวานแบบหวาน หวานมาก เอาอีก <laughs> ค่ะ
อาจารย์บอก
หวาน หวานครับ อืม อืม หวานลำไยบ้าน อืม
โอ้เขาห้างมันเป็นซี่เขาไม่
อร่อยมาก
หน้ากับให้มันในคือเขาห้างนี่แหละใน
เกือบเย็นแล้วข้าวจี่
กระจ้างมันเขามันหวาน
ไรสาร
เอาน้องไผ่เอามาใส่
อาลุงมาดิ
เค็ม นิดนึง
โอ้ยตาย
นิดนึง
ทำนั่งอย่านะมันจะได้กลับคืนไปอีกนะ
บางคนก็ใส่น้ำปลาบางคนก็ใส่เกลือ
ไม่ได้เฮ็ดหยัง
ใจอย่างนี้ยามนี่
ฮะ
ข้าวหางอร่อย ข้าวหางคือเอาข้าวเปลือกไปแช่น้ำก็ไปนึ่งแล้วไปผึ่งลมมันแห้งแล้วพอแห้งแล้วก็นำไปสีเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำ30
แล้ว
นาทีแล้วก็มานึ่ง
อืม
นึ่งมันก็เป็นแบบนี้โอ้อร่อยทั้งหอมทั้งนิ่ม จกมาชิมหน่อยจกในหม้อเลย
โอ้ย
มันร้อนมันร้อน
คนใหญ่ได้ของขวัญ
ร้อนอ้าว อร่อยไหมนี่เขาเรียกว่าข้าวหางมีอยู่สกลนครที่อื่นเขาก็ไม่ค่อยทำกัน
นิ่ม ซื้อได้ที่ไหน หาซื้อได้
โอ้ยบ้านเราออเดอร์บ้านเรามีหมดแหละมีหลายเจ้า
ฮะ เนี่ย ออเดอร์บ้านเราโฆษณาเลยโฆษณาเลยแล้วกันไป
<laughs> กิโลหนึ่ง50 บาท ยายพักก่อน
โอ้
ยายพัก
นัวมาก
ไปพักกับกัดเอาโลดนะนางเพิ่น
อ่ะมาพี่อาม
แบกมาโลด ไปเลี้ยงไว้เอาไปเลี้ยงไว้ก่อน
อืม แต่
อุ่นหนาฝาข้างเนาะทางนี้เนาะอบอุ่นว้าอุ่นหนาฝาข้างอบอุ่นซะแล้ว
อืม
ง่ายไหมอยู่อย่าง
ฮะ
สู้ไปยัง
ครับนี่มานานๆครั้งเหรอไม่ค่อยมีโอกาส
มาถึงแล้ววัด พระธาตุชัยภูมิ ขึ้นมาแบบไม่ยากเลยนะเพราะว่ามันเป็นเนินที่รถทั่วไปสามารถขับขึ้นได้บรรยากาศดีมากตอนนี้คือเดือนธันวาคมนะทุกคนลมเย็นตลอดไม่ร้อนมากแล้วไม่หนาวมากมันเย็นๆอะสบายมากปกติแล้วอีสานเราจะหนาวอากาศเป็นแห้งๆหน่อยแต่ที่ชัยภูมิคือ มันชุ่มฉ่ำถอดเกิบ
เออถอดเกิบ
เข้าห้องน้ำ
ถอดเกิบ
เข้าห้องน้ำต้องถอดเกิบด้วยนะ ห้องน้ำสะอาดมากทุกคนสะอาดมากสะอาดมาก เราไปดู ฮะ น่ารักมากเลย ชอบ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะทุกคน เมื่อกี้ขึ้นมาไหว้พระธาตุแล้วนะก็จะมีที่จะให้บูชาระฆังเงินกับระฆังทองอยู่ตรงด้านหน้าเนาะตรงนั้นแล้วก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนเพื่อที่จะให้เราวน แล้วก็อธิษฐานรอบพระธาตุนะคะ3รอบแล้วก็เข้าไปอธิษฐานขอพรสักการะพระธาตุด้านในนะคะ แล้วก็จะมีจุดที่ชมวิวอยู่ด้านหน้า
โยนเหรียญโยนเหรียญ
กำลังโยนเหรียญกัน
โยนเหรียญ
โยนเหรียญเข้าบาตรอธิษฐานขอโชคลาภเพื่อความสิริมงคล ลองดู ข้างบนมีร้านกาแฟด้วย ชื่อร้านว่าต่อบุญ นี่ น่ารักมากเลยอันนี้สั่งกาแฟไปแล้วนะ แม่นั่งรออยู่เป็นไง ร้านสวยไหมแม่
สวยจ้ะลูก
เป็นไง สั่งอะไรไปเมื่อกี้
สั่ง
อะไร
อเมริกาโน่
อะไรนะ
อเมริกาโน่กาแฟดำ
อะมา กาแฟมันเป็นแบบสไตล์ผ้าพื้นเมืองเนาะผสมกับแนว
เออ อ่า
loft เนี่ยเห็นไหมพี่ที่เขาชงกาแฟด้วย แต่งตัวน่ารักมากเลยอะ น่ารักมากแต่เราชิมกาแฟก่อนนะว่ากาแฟจะเป็นรสชาติแบบไหน ชาเขียว มีลาเต้เย็นนะ ได้มาแล้ว เมื่อกี้มันแยกชั้นอยู่นะตอนนี้แต่ว่าผู้คนไปแล้วเมื่อกี้มันก็เลยรวมๆกัน มันมีคาราเมลด้วยอ่ะใช่หรอ ลาเต้เย็นแต่ว่า มันมีกลิ่นคาราเมลด้วยอ่ะ หอมกาแฟ แต่ว่าน้ำตาลน่าจะใช้ เป็นอีกน้ำตาลหนึ่งอ่ะมันหอมหอมความน้ำตาล
ไป
เขาไปกันเลย
มองเศร้าเมยตรงโน้น
เขาเขียนว่ามองเศร้าเมยบอก
เออใช่มองเศร้าเมยแล้วก็ไปเศร้าเมยอยู่หัน
<laughs> ไป ตามไปดู
เดี๋ยววางสัมภาระก่อน
จัดท่าก่อนเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจัดท่าก่อนนะค้างไว้ก่อนนะมาอีกที่หนึ่งนะตรงนี้คือเขาเรียกว่า มอหินขาวขึ้นมาบนภูเขานะแต่ว่ามันไม่ชันมากก็คือรถปกติก็ขึ้นได้เลยนะคะมันไม่ได้ชันแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบเนินแบบ เนินเลยเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูใกล้ๆกันนะ เขาถ่ายรูปกันอยู่ ระวังตกนะคุณ เอ้า สร็จแล้ว เอา เอา ลงจังไดบัดนี้ ลงจังได อันนี้คือเราจะไปผาหัวนาคกันนะ มีบัตรอย่างนี้ด้วย
ไปเที่ยวบางใดเขาสิมี บางคนเขามีฮอดสมุดเที่ยวได้พานเป็นเล่มเลย
ห้าคน130 บาท
มองนี่ก็น่าสิพักแรมมึง
พักแรมพวกนี้กำลังกางเต็นท์
พวกพักแรมฟรีบองข้างล่างเห็นปะ
โอ้ย มีเต็นท์เต็มเลยเนาะ
ค่ะ
เอออู้มีลานกลางเต็นท์ด้วยนะ ใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาก็มาเช่านะ อยู่นี่มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะคะนี่
ไปจุดสูงสุด
ไปจุดสูงสุดของชัยภูมิว่างั้น
สูงสุด
จริงเหรอโอ้ยสูงสูง
สูง
โอ้
ดูได้
โอ้ขนาดตอนนี้กี่โมงละบ่าย 2 โมงครึ่งอะ ดูดิ โอ้ยสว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 ย
นี่ไหมเขาจอดนี่บอก
เขาจอดนี่แหละ
ไม่จอดนี่ก็จอดข้างบนก็มี
จอดตรงนี้ก็ได้
จอดนี่แหละเขาจอดตามที่เขาจอด
เมื่อกี้ก็ ไปเดินดูวิวนะ แล้วก็ที่เนี่ยอากาศดีมาก รถอะไรก็ขึ้นได้บอกอีกแล้ว หมายถึงมันเดินทางสะดวก ตรงเนี้ยก็มีหลายที่นะที่สามารถมาเที่ยวได้ข้างล่างก็จะเป็นมอหินขาวขึ้นมานิดเดียวก็จะเป็นผาหัวนาค ตรงเนี้ยมีลานกลางเต็นท์จะเอาเต็นท์มาก็ได้ หรือว่าจะเช่าเต็นท์ที่นี่ก็ได้พวกหมอนเสื่ออะไรเงี้ยมีครบเลย แล้วก็มีห้องน้ำสะอาดมาก และที่เนี่ยคือมองเห็นวิว 360 องศา คือมันสุดแล้วจริงๆอ่ะมัน อยากให้มาคาดว่าเดี๋ยวปูจะมาอีก เพราะว่าอาจจะมาใน feel แบบกางเต็นท์นะ ก็มาดูบรรยากาศไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ที่ทางอะไรเงี้ยสะดวกไปหมด พาแม่ๆมาอย่างเงี้ยสะดวกเป็นเนินแบบเนี้ยเห็นไหมแม่ก็เดินสะดวก ตรงนั้นเป็นห้องน้ำเนาะที่มอหินขาวก็จะมีจุดกางเต็นท์เหมือนกันนะ แต่ว่าสายทริปอะน่าจะมาข้างบน ส่วนมากก็จะมาเป็นครอบครัวกันนะข้างบนนะ สาย adventure ขับมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย มากันเยอะ ตอนนี้เกือบบ่าย 3 โมงแต่อากาศก็คือเย็นสบายเนาะแม่เนาะ แดดจ้าๆอย่างเงี้ยแล้วกลางคืนจะขนาดไหนทุกคนคือดาวเต็มฟ้าแน่แง่แก่ อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้ เช้าวันที่2แล้ว เมื่อเช้าก็ <laughs> ไปนั่งผิงไฟเนาะแต่บรรยากาศก็คือพอดีเลย ไม่ได้หนาวแบบหนาวปากสั่นเหมือนที่สกลนะ แต่นี่ก็คือหนาวแบบหนาวหมอก ยายบอกว่าหนาวน้ำค้างอะไรเงี้ย อาบัมบอกว่าเดี๋ยวไป ตกปลาที่สระหลังบ้านนะเดี๋ยวเราไปดูอาบัมตกปลากัน เนี่ยแล้วเป็นสวนกล้วย ต้นยางนาอะไรเงี้ยแกก็ปลูกแซมแซมไว้อันนี้ก็เป็นสวนผัก ข้าวเหนียว
กินเสยได้เลย
<laughs>
ถ้าเสยข้าวเหนียวอ่ะ มันมีอยู่นะปลาเนี่ยปลาบึกก็มีเลย บ้าวางเลี้ยงไปเลยปลาบึกอ่ะ ข้าวเหนียวซ้ำนี่นะ แต่ถ้าใส่เป็นเฮ็ดดีๆมันก็ได้เยอะ
อ๋อเล็กเกิน
เล็กเกิน
เล็กเกินปล่อยก่อน นี่ อันนี้ตัวใหญ่
มันตัวใต้หรือตัวเทิงตัวใต้
โอ้ ตัวใต้ <laughs> เหลือเชื่อเลย
เหลือเชื่อไหม
ตัวใหญ่มาก ปลาดุก
ปลาดุกย่างแล้วเรา
เอาว่าเนี่ยเป็นหำเนี่ยนี่
โอ้มันเบิ่งเขา
เฮ็ดหยังมีแต่เบิ่งเขาอะ
เบิ่งเขา
เบิ่งเขาแล้วก็มาเฮ็ดเป็นเบิ่ง
เฮ้ย
ท่ายองยอง
ดูผลงานด้วย
หาวแหโอ้
โอ้
ดักดึกดักนั่นนั่นดึกดักดึกดัก
โอ้ 3 ตัว 4 ตัว
ว่ามีปลาสะแงง
โอ้โห
โอ้พูดอะโอ้ยมีฮอดปลาสลิดปลา
ได้เยอะได้เยอะ
ได้เยอะ
โอ้มีปลาขาว โอ้
สั่นจริงๆ
เอาเขาลงไปเอาตีนจิกตมไว้
โอ้ยเสียดายเด้
ย่ามันไหล
ลอยไหม
ฮะ
ผิดแผน
เอ้ย
ได้อีหล่ะ
โอ้อันนี้ตัวใหญ่
โอ้หินโอ้ลึก
เอาลึก
ลึกลึกลึกโอ้ยหนาว
ไม่ได้หากระลูก
ได้ปลาแล้วไป นี่
ชุ่มชุ่มค่ะ
เราก็จะเอาปลาไปทำกับข้าวเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเพราะว่ามันมีปลาหลายชนิดเพราะว่าปลาแต่ละชนิดมันก็ ทำกับข้าวได้หลากหลายแล้วก็แต่ละอย่างก็ทำอร่อยต่างกันด้วยนะ เนี่ยอันนี้คือปลาที่อยู่ในสระหลังบ้านหลังสวน ไม่ได้เลี้ยงมัน ให้มันโตธรรมชาตินะได้ละเดี๋ยวเอาไปให้น้า ไปทุ่งนาข้างบ้านไปดูปู ไปขุดปูอยู่ในทุ่งนาทุ่งนาอยู่ข้างบ้านเนี่ยนะ มันเป็นหัวจังได ดูโอ้
ไอ้พ่อนไอ้พ่อนกู
เฮ้ยเต็มเลย
หาหูมัน
มันรูเก่าหรือรูใหม่นะเนี่ย
หูตัน
เอาไปขุดเบิ่งทางนู้นเดินดู
อะไรนั่นเนี่ย
อ่านไปหูตันมาเอ้ยถือ
มันต้อง
รูตัน
ติดขึ้นมานำนี่
รูตันแล้วตอนนี้
รูตัน
แม่นแม่นบ่แม่นนี่
แม่น
ให้ผมขุดเบิ่งดู
เอา รูใหญ่ <laughs> รูเล็กรูใหญ่
มีทุกรูรูเล็กเลยผู้ชำนาญด้านรู
แล้วลูก นี่รูใหญ่
นี่ต้องให้ผู้ชำนาญด้านรูขุดรู
อันนั้นรู นี่อีบ่าวลงมือเองเลยนี่
โอ้เลิกว่าตัวนี้
อีบ่าวลงมือเองเลย
เลิกเลย
โอ้ยมันซับหามดังโป้ล่ะ
อู้ ดังกุ๊กเลยว่ะ
ต้องใช้สับแล้วมั้งหามได้ยินเอ้ยได้ยินเสียงโป้เลย
นั่นบ่
โปะแล้วเนาะ เบิดละอยู่ในนี้ละ
เบิ้งเบิ้ง
เห็นรูแล้ว
เห็นแล้วบ่
เบิ่งบาดที่นี่
เอาอีบ่าวขุดดูเป็นไงบ้าง
นะ
โอ้อันนี้น่าจะ
เอามันได้ด้วยตัวนี้รูใหญ่
โอ้ ปูที่ขุดเนี่ยมันจะมัน
มันอร่อยตอนนี้เราก็ไปต้มก่อนเนาะใช่ไหม
มัน
ไปต้มแล้วก็เอามาป่น
โอ้ยอยากกินกับส้มตำ
ไม่ได้แบบว่า
อยาก จีแล้วก็มาจ้ำกินกับส้มตำ
นี่ลูก เอาไปล้างแล้วก็คั่ว
โรยเกลือนิดนึงเอาข้าวเหนียวจ้ำเนี่ยอร่อยเลย
น่า
ได้ทีนี้น่ะ
ได้ไหม
น่าจะได้
น่าจะได้นะ
เพราะรูมันตันแล้ว
น่าจะได้เนี่ย
เพราะรูมันตันแล้วเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย เนี่ยตัวมันแล้วน่ะเนี่ยอย่าพึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว จกไหมจกแล้วปะ
บ้านเอียงกระปูคือหลายแท้
จก อันนี้บ้านเนี้ยก็แม่อันป้าบ้านนี่บ้านยังฮะ บ้านห้วยบงใต้จังหวัดชัยภูมิ
ห้วยบงใต้ดีด้วย
ที่มาขุดกับปู
โอ้
ว้ายถึกโตแล้วบ่
กวกเลย
เอาโจกเบิ่งดูบัดนี้มาแล้ว
โอ้ถึงแล้ว
นี่ไง
ซับละทีนี้
เหลืองเลยดูดิ โอ้น่าจะมันมากเลยนะเนี่ยนะโอ้โห
โอ้เหลืองเลยใคร มันปู
มันดีจริงๆ
อือหื
มัน
อ
ป้าผู้ไหนมา
จริงๆเลยที่ <laughs> ปลาเรามันจริงๆ
โอ้
นั่นน่ะมันเลย
แบบมันๆเลย
เอาละ
เอาล้างเอา
หารูปูเยอะแต่ว่าขุดไม่เป็น
หารูปูเนี่ย
มาขูดกระปูสิ
เอามันไปดูปลา
อัน
ค่อน
เทมพูดกับปูก็นักถือได้ที่ละค่ะ 600พุ่น
ปลาที่มันอยู่ในน้ำที่มัน มีปลาค่อนๆอยู่นะ อากาศดีแท้
เฮ้ยไม่เห็นมีตัว
ตันแล้วตัว
อากาศดีพอ
เลย
นี้ป้า
หาได้ปลาเหรอ
เอาไปเอาปลาขอน
<laughs>
ไปดูปลาขอนปลาขอน
ไปดูปลาขอนวะไปดู ปลาขอนคืออะไรปลาขอนคืออะไรคือปลาที่อยู่ในน้ำที่มันกำลังจะแห้งไหน
กระเดือทั้งเบิด
ได้
ปลาอะไรนะปลากระดี
ได้หนึ่งหมกนะเนี่ยน่ะ
ปลากระดี
เนี่ย
ปลากระดี สุดท้ายมันก็ตายอยู่ดีนี่
แมนอยู่เขาเอาสวิงมากับมกนึงเลยล่ะ
หมูนี่กันได้กดแล้ว
ไปทุ่งมัลเบอรี่
ปลามอนสวนมอน
ไปทางนี้ป่ะ
สวนหมอน
ไปทางนู้นนี่
เออ ส่ง
เมื่อ
การ
ไปแน่
เช้าปลาเมื่อเช้าแล้วก็อันนี้ก้อย
ปลาเมื่อเช้าได้ผลงานแล้วเหรอ
นี่
ปลาเมื่อเช้า
ตามนี่เนี่ย
อันน
เก็บออกไปี้ยัง
ใส่อย่างนี้เช้า
นี่ใส่มดแดง
ก้อยปลา
คั่วสุกแล้วก้อยปลาคั่วสุกแล้ว
อยากก้อยปลา
ผักในสวน
ใส่อันแกงก่อน
นี่ผักในสวน
ไร้สาร
ไร้สารพิษ
ผักปลอดสาร
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาไหว้ ปู่พญาแลที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมืองชัยภูมินะคะมาทั้งทีก็ต้องมาไหว้ขอพรกันที่นี่นะแต่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เต่างอยไงพ่อ
โอ
ไทยบ่
้ เต่าใหญ่ที่สุดในโลก
เอาอยู่บ่
จัดเทกมาเนี่ยจัดเทกเอ้ยก็สิกลับแล้วมือจัดเข้าเทกแล้วก็เมื่อแล้วเกลือ
ร้อน ร้อนไหม ร้อนมือ ไหนดิเอาดิ
น่ะ
ไหนดูดิเหลืองไหมอู้ ไหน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 
ใส่ที่ดู หนู
อือหือ
ดูสิ
ไหนไหนไหน โอ้ ไหนอันนี้
เมื่อเช้าตอนขุดนี่ตอนกินเนี่ย มา อร่อยนะ อร่อยมาก
รสชาติเป็นไง
รสชาติมันกรอบกรอบนอกนุ่มใน
นิดนึงเดี๋ยวมัน
แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ทำยังไงต่อ
จิ้ม
อึ๊บ
มัน
เป็นไง
นี่ด้วย
เนี่ย
นี่ด้วย
อ่ะ
อื้อหือ
บ่ทันได้ยำ
พยายามอ่ะ
นี่
คือแค่ง้อมาดิ
ขุดเองกินเองคั่วเอง
อร่อยมาก
นี่
คุณนี่
ขุดเองกินเองคั่วเอง
ต้องหมุนอีก อุ้ยอุ้ยเหลืองๆเลยอ่ะ
ขุดเองกินเองคั่วเอง
ป๊าด
หมดแซ่บแซ่บไปดิ
แซ่บป่ะ
ขุดเองกินเองคั่วเอง
ไงอามี่อร่อยไหม
อร่อยครับ